สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพู
ชอบจังเลย topic วันนี้
ดเรื่องที่แบบ close to home นิดนึง <laughs> ความใกล้ตัว
มาคุยกันว่าเราจะต้องรับมือหรือเตรียมพร้อมกับช่วงชีวิต 30-40 กันอย่างไรบ้าง
เอาจริงๆแล้วอ่ะอย่างหนึ่งที่เราเชื่อว่าน่าจะเริ่มจะต้องทำแล้วก็คือ balance ชีวิตให้ดี
ใช่
ช่วง 20 กว่าๆเป็นช่วงแบบสู้ทน 10 กว่าบางคนเริ่มทำงานตั้งแต่10 กว่าใช่ไหม20 นี่ก็แบบเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวที่ยังมีแรงเยอะมากยังแบบอาจจะบางคนบอกว่าหนูยังไม่ทันก่อเลยค่ะพี่เพราะว่ายังหาตัวเองไม่เจออันนี้ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าช่วงประมาณ30
อืม อืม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 
30 กว่าๆมันเป็นจังหวะที่น่าจะรู้แล้วล่ะว่าตัวเองชอบอะไรและทำอะไรได้ดี
อืม ถูกจริงๆต้องบอกว่าช่วงชีวิตเนี้ยมันเป็นพืชผลของการใช้ชีวิตในช่วง 20-30 มาเหมือนกันนะ
หนังหน้าก็เช่นกัน
เช่นถูกต้องคือเริ่มก่อนชนะเริ่มก่อน
20 ทำอะไรมาหนังหน้าจะโชว์ภายในช่วง 30 เนี่ยแหละ
20-30 ถ้าไม่ยังไม่ได้ทากันแดดไม่ทันแล้วนะหรือถ้าไม่ได้แบบ cardio มา
หายใจเข้า
การย่อยอาหารต่างๆเมตาบอลิซึมของคุณเหนื่อยเหมือนกันนะ
วัดกันดีๆอีกทีตอน 35
โอ้ยอย่าให้เริ่มมาที่40
พูดเลย downhill from there นะจริงๆคือไม่มีการขึ้นเขาแล้วนะลงเขาล้วนเลย
ไม่ไม่
35 เนี่ยร่างจะแบบรู้ทันทีว่ากินอะไรนั้น straight to your thigh <laughs> ไก่ทอดนั้นเกาะต้นขาทันที
โอ
อย่างเงี้ย้
ยเป็นตัวตัว
โอ้ยจริงๆแต่ว่าในแง่ของงานและชีวิตอะเราคิดว่ามันเป็นจังหวะที่เราเริ่มจะต้องมี work life balance จริงๆ work life balance เป็นสิ่งที่ควรมีมาตลอดอยู่แล้วนะหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเพิ่งมาเริ่มมีนะแต่แค่ว่าอาจจะให้ความสำคัญมากน้อยใน percentage ที่ต่างกันสมัยเราแบบ20
อืม
กว่าๆเราอาจจะมุ่งมั่นกับงานหน่อยชีวิตก็โอเคส่งเสริมกันไปแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่พอแบบ30 กว่าๆเราเริ่มรู้สึกว่าเราต้อง balance ให้ดีว่างานก็ส่วนหนึ่งชีวิตก็ส่วนหนึ่งพ่อแม่คนรอบข้างเพราะอย่างเราเงี้ยเราในวัย30ของเราเงี้ยถ้าแม่เรามีลูกช้าเงี้ยแม่เราก็เป็นผู้หญิงวัย70แล้วนะ
ถูก ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance ว่าพ่อแม่เราเป็นยังไงเราใช้ชีวิตกับเขามากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยจัดลำดับความสำคัญ
ถูกต้องมนุษย์30ถึง40บางอย่างเราต้องยอมตัดออกไปจากชีวิตเช่นกางเกงขาสั้นมากมันไม่ได้น่าดูเราต้องยอมมันต่อให้เราดูแล ตัว
Hot pants หรอ
เออมันก็ยังได้ในช่วง35ยังได้อะพี่พูดจริงๆนะ
คืบหนึ่ง ถ้าหุ่นดีด้วยนะ
ถ้าหุ่นดีแล้วดูแลตัวเองมาดีๆ
อันนี้ต้องยอม ว่าบางอย่างเนี่ยมันเกิดมาเพื่อหุ่นบางหุ่นเท่านั้น
แต่40เนี่ยต่อให้หุ่นดีใส่ก็ไม่ได้น่ามองเหมือนเด็ก20แล้วอันนี้ต้องยอมรับถูกปะบางอย่างเราต้องยอมสละมันทิ้งไปบ้าง
เหมือนกับบุคคล toxic ในชีวิตอะเหรอ
โอ้บุคคล toxic ในชีวิตพี่พูดจริงช่วง20เต็มที่ไปเลย toxic กันให้นัวคักไปเลย
toxic กันให้นัวไปเลย
จะได้รู้
พังกันได้เต็มที่
พอถึง30เนี่ยเราต้อง balance ดีๆแล้วว่าเราไม่ต้องการมนุษย์จำพวกนี้ออกไป แล้วเรา
มนุษย์เพื่อนแบบ frenemies เหมือนที่บอก
แต่จริงๆช่วง 30 เนี่ยนัวคักเลยนะ
เพื่อนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด โอ้ยจริงๆมันเป็นช่วงที่ยากนะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ทุกคนน่ะแบบแก่กล้าแล้วไงว่ามีความแบบ
ใช่ มันวัดกันที่ 30นี่แหละ
มันไม่ได้แค่มาแบบตีกันแบบเห็นแล้วแบบเอาตีเดี๋ยวจะตีเหมือนตอน10 กว่า
โอ้ยมันมีแบบว่า
มันมีกันแบบนี่มีดนี่เอ้าโอ้นี่มีด
มันรับมีด มันรับกระบี่กันมาเนี่ย
ต้อง identify ให้ได้คือต้องแยกให้ได้ว่ามนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์ที่ toxic สำหรับเราไหม
ใช่
แล้วเราจะ handle ยังไงคือจะจัดการกับความ toxic ของมนุษย์เหล่านี้ยังไงคือบางทีมันก็ตัดทิ้งเลย 100% ไม่ได้แต่แค่ให้
ไม่ได้
boundary ให้ขอบเขตเขาว่าความ toxic หรือมนุษย์ toxic เหล่านี้จะเข้ามาถึงตัวเราได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าภายในช่วงระยะแบบ 30-40 จะคบคน toxic ไปเรื่อยๆมันไม่ไหวแล้วนะพี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเสียเวลามันเสียเวลาชีวิตมากอ่ะเรื่องของการรู้จักที่จะปฏิเสธ
มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยมันเหนื่อย สุภาพแต่ firm
ถูกช่วง20บางทีก็ปฏิเสธไม่ได้บางทีก็ต้องยอมทำไปแต่ช่วง30ถึง40ปีนี้เรา say no
พี่แก่แล้วพี่เลือกได้
พี่เลือกได้บ้าง
พี่พูดเลยพี่เลือกเยอะด้วย
จริง
<laughs> พี่แบบแก่แล้วล่ะ
ไม่ต้องทำให้คนอื่น happy มากจนเกินไปนักไม่ต้องไปแคร์คนอื่นมากกว่าที่จะแคร์ตัวเองแต่ก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ
อยู่บนพื้นฐานของความไม่เห็นแก่ตัวและไม่เบียดเบียนคนอื่นนะ
ใช่ ถูกต้อง
คำพูดคนอื่นล่ะพี่ เราไหวเนาะเราจะ strong เนาะพอเรา30แล้วเรามีความ strong มากขึ้น
เราก็จะแคร์น้อยลง
แต่เราก็แคร์นะ
แต่ก็แคร์นะ
เวลาเพราะฉะนั้นกลับกันเวลาจะไปพูดอะไรกับใครก็ต้องแคร์เขาด้วยไม่ใช่ว่าฉันแก่แล้วฉันจะพูดอะไรก็ได้ก็ไม่ใช่อีกเช่นกันอันนี้ข้อนี้หนูต้องให้พี่เลยเพราะพี่เป็นทริปหอยทากบ่อยมากพี่สามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวคือเราเหมือนกันเราสามารถ1
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
2 3 จองตั๋วจองโรงแรมแล้วไปคนเดียวคือหัดทำอะไรคนเดียวบ้าง
ถูก ไป ใช่
และเปิดโลกทัศน์ให้ตัวเองแบบที่ไม่ต้องแบบแกไปกับฉันเหมือนชวนกันไปห้องน้ำตลอดเวลาแกไปกับฉัน
อย่างน้อยแกต้องไปห้องน้ำคนเดียวได้แกต้องไปห้องน้ำคนเดียวได้สำหรับจ๋านะสำหรับคนที่อายุ30จนถึง40คุณต้องรู้แล้วว่าจุดยืนของคุณบนโลกนี้คืออะไร
ฉันฉี่เองไม่ได้อย่างเงี้ย อืม
คุณยืนอยู่ตรงไหนคุณเกิดมาเพื่ออะไรและจุดมุ่งหมายสุดท้ายเลยของคุณนะคุณให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดเหมือนที่เราเพิ่งพูดไปก็คือคนบางคนให้ความสำคัญกับความรักให้ความสำคัญกับครอบครัวบางคนให้ความสำคัญกับเงินก็คือต้องการมีเงิน
อืม อืม อืม
ถามตัวเองก่อนว่าคุณค่าที่คุณต้องการในชีวิตคุณคืออะไรอย่างจ๋าถามตัวเองและชัดเจนมาแล้วว่าจ๋าต้องการอิสระคือเราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบที่โดนมัดไว้กับอะไรได้เราต้องการอิสระนั่นหมายถึงเราต้องวางแผนชีวิตของเราเพื่อให้เรา
ตอบโจทย์
สามารถตอบโจทย์ชีวิตของเราอย่างนั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งคุณต้องการความเงียบแล้วก็ไปเบรกตัวเองบ้างที่จะแบบบางทีเราจะหงุดหงิดแล้วเราจะเริ่มหงุดหงิดเวลาเจอคนเยอะๆ
เราขี้หงุดหงิดเอาจริง
ความอดทนมันจะต่ำไปเรื่อยๆ
คนซึ่งอันเนี้ยพอเรามีเป้าหมายเรารู้แล้วว่าเราทำงานเพื่ออะไรเราอยากเที่ยวเราอยากพักผ่อนแล้วเราจะสามารถวางแผนชีวิตได้ละว่าเราจะทำอะไรเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะ
ถูกต้องอ่ะ
ทีนี้พอเราดูแลจิตใจด้านในของเราอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยสุขภาพทั้งหมดน่ะมันก็เป็นเรื่องสำคัญคือเราเชื่อว่าในช่วงวัย30อ่ะเราจะเริ่มเจอแล้วว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าเดิม
อยู่ดีๆก็แพ้ อยู่ดีๆก็ต้องล้างจมูก หรืออยู่ดีๆก็ต้องถือโทรศัพท์ออกไปไกลอีกนิดหนึ่ง
แก เบอร์
อ่าน
ยังเบอร์อยู่
อ่านอันนี้ให้พี่ที
เบอร์ <laughs> ไกลจังเลยอันนั้นไกลไป
และที่สำคัญ คุณไอ้ที่ไม่เคยมีมันก็จะมีเช่นหน้าท้องเซลลูไลท์
เซลลูไลท์มีมาตลอดอยู่แล้วคือมันจะมีอะไรที่เราไม่เคยเจอและเราไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยแกฉันเป็นคนหุ่นดีมาตลอดชีวิตเว้ยหรือแบบอย่างน้อยฉันก็โอเควะโอะ <laughs> หันไปทีแล้วโอะ
เธอเขา
ทำไมลอนมากระเบื้องห้าห่วงเลยนะมาเป็นลอนเลย
ไม่ได้เลยนะ เขาไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยที่เขาบอกว่าพอ35ไปแล้วแล้วอยู่ดีๆกินเท่าไหร่มัน
มันก็อยู่ตรงนี้แหละมันไม่ไปไหน
ก็อยู่ คือแบบเมื่อก่อนในช่วง20ถึง35นั้นอะงดข้าวเย็นคืนหนึ่งเช้าตื่นมาก็
ท้องเรียบท้องเรียบ
เป๊ะแก อดข้าวเย็นมาเป็นปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งเนี่ย <laughs> ยังไม่เรียบเลย
กรดไหลย้อนต่างๆก็มา
กรดไหลย้อน
จริง
ความท้องผูก
เออ
ความอาหารไม่ย่อย
นอนไม่หลับนอนไม่หลับอยู่ดีๆก็ นอนไม่ได
ไม่ได้เค้รียดด้วยนะชีวิตไม่ได้เครียดแค่นอนไม่แก่ลูก
แก่ล้วนๆเลย
คือร่างกายสุขภาพเนี่ยมันต้องอาศัยการดูแลที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะพี่จ๋าโดยเฉพาะผู้หญิงเรารู้สึกว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยมันเห็นแบบ
ถูก
drastically อ่ะคือแบบต่างแบบชัดเจนคือถ้าไม่เมนเทนใช้ชีวิตสุดติ่งมาตั้งแต่แบบ20กว่า รู้เรื่อง30 ปุ๊บรู้เรื่อง
รู้เรื่องจริง รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้เป็นสาววัยแบบ30แล้วแล้วก็รู้เรื่องแล้วเรียบร้อยเนี่ย <laughs> ให้เริ่มเลยคือมันไม่มีสายนะเอาจริงๆดูแลสุขภาพตัวเองหลายคนจะชอบคิดว่าลอนมาแล้วแกก็ให้มันอยู่เป็นลอนอย่างเงี้ยแหละหรือว่ามันคงทำอะไรไม่ได้แล้วมั้งหรือแบบก็ไปพึ่งแบบงานทางลัดต่างๆยาลดความอ้วน
ถูก ทางลัดไม่มีจริงทางลัดไม่มีจริง
งานดูดงานดึงงานอะไรต่างๆคือมันช่วยได้แค่ระดับหนึ่งแต่
ไม่
ไม่มีอะไรดีเท่าการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นคือเราไม่ได้บอกว่าให้คุณหันจากการรับประทานข้าวไปกินแบบเมล็ดพันธุ์พืช 100% คือ
ถูก อืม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 
อันนั้นก็อาจจะทำให้เครียดได้แล้วก็คลั่งได้ไม่ยากคือมันต้องหาเนี่ย
อ่า อ่าถูกถูก balance
balance ในสุขภาพของตัวเองเช่นเดียวกันคือเคยมีหมอคนนึงบอกเราว่าเนี่ยให้คิดง่ายๆเลยนะว่าพอ30แล้วอะมันจะขึ้นปีละโลแบบเสถียร
สุดท้ายแล้ว
โห
นี่เป็นสิ่งที่เราสู้อยู่เพราะไม่งั้น
แบบเสถียรด้วยนะคือหมายถึงโลนึงปีหน้าก็อีกโลนึงอีกโลแล้วอยู่แบบเสถียร เราก็แบบเราต้องทำไงอะแค่ตอนนี้ก็เสถียรจะแย่อยู่แล้ว อีกนิดจะเสถียรธรรมสถานแล้วนะ ไม่ได้แล้วอะคือมันไม่ไหวแล้วอะเพราะฉะนั้นนี่คือแบบหมอบอกว่าเพราะฉะนั้นอะยิ่งเริ่มทำให้มันอยู่ในจุดที่แข็งแรงย่อยง่ายออกกำลังกายแล้วยัง burn อยู่ได้เร็วที่สุดเท่าไหร่อะความเสถียรนั้นจะลดลง
ซึ่งข้อเนี้ยความโชคดีที่สุดคือเราดึงได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา
สิ่งหนึ่งที่เรานั่งคุยกันในช่วงก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งคือต้องรู้จักดูและสังเกตร่างกายตัวเอง
ถูก
ว่าไอ้วิธีการลดน้ำหนักแบบเดิมมันไม่ work แล้วว่ะ
อ่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่พี่จ๋าบอกงดข้าวเย็นแป๊บเดียวทุกอย่างโอเคแต่ตอนนี้งดข้าวเย็นก็ไม่
ถูก อืม
work เอ๊ะหรือสิ่งที่เคยออกกำลังกายมาปีหนึ่งวิ่งมาตลอดตอนนี้ไม่ work แล้วคือร่างกายมันฉลาดคุณผู้ชม
ไม่ work ละ ถูกมันฉลาดมาก
ร่างกายมันฉลาด skin ก็ฉลาด
ถูก อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่อง skin ขออีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญมากสำหรับผู้หญิง30 ถึง40 คุณต้องตรวจร่างกายโดยเฉพาะตรวจภายใน
ได้ นั่นคือ ต้องเริ่มมาตั้งแต่20กว่าแล้วเฮ้ย
ถูกแต่ว่าหลายคนก็ไม่ยอมตรวจหรอกเต้านมภายในต้องตรวจ
จำเป็นมาก
มากมันไม่ได้ น่าตกใจขนาดนั้นเลือกหมอดีๆถ้าอันนี้พูดตรงนี้ถ้าข้าจะกลัวให้หาหมอธิดาที่สมิติเวช
หมอธิดา
หมอธิดา
หมอ
หมอเดียวกัน
ธิดา
หมอธิดาดีมาก
คุณหมอธิดาผู้รู้จักเราเป็นอย่างดี
ใช่หมอธิดาดีมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นป้องกันได้ถ้าเราตรวจไว้อย่างรวดเร็ว
ใช่ คืออย่ากลัวอย่าเขินกับการตรวจสุขภาพโดยเฉพาะการตรวจภายในสำหรับผู้หญิงวัย30กว่า
ใช่ เพลิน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 
เรา
เย็นเย็นเพลินเพลิน
เย็นเย็นเพลินไหมไม่รู้แต่เย็น
แต่เย็น
อันนี้จริงมันต้องดูแลทั้งหมด
อ่ะทั้งหมด
แล้วก็อย่าคิดว่าเราเป็นคนสุขภาพดีมาตลอดมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น
อย่าไปถามหมอดูว่าหนูมีซีสต์หรือเปล่า ให้หาหมอ
เอาอะไรมาคิดไปถามหมอดู
ไม่ได้ฉันไม่มีหรอกช็อกโกแลตซีสต์ฉันไม่เป็นหรอกหมอดูบอกไม่ได้ไปตรวจ
บ้าโอเคสุขภาพทั้งหมดของเรานั้นโอเคแล้วทีนี้อย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆเลยค่ะก็คือเรื่องของผิวหน้าอะไรคนอันนี้เป็นคำถามที่โดนถามหนูเข้าวัย30แล้วค่ะหนูเริ่มมีริ้วรอยหนูจะทำยังไงดีคะข้อแรกอย่างหนึ่งนะเรารู้สึกว่าพอเรามีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ล้ำยุคเนี่ยคนลืมดูแลแบบดูแลพื้นฐานเพราะอาศัยพึ่งแพทย์อย่างเดียวพี่
อ่ะ จริงมันง่ายเกินไปคนสมัยนี้ชอบทางลัดซะจนมันง่ายเกินไปอ่ะคุณซึ่งจริงๆแล้วการอะไรที่สิ่งดีๆมันไม่ได้ได้มาง่ายๆภายในวันสองวันมันต้องเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวัน
คืออะสกินแคร์อย่างแรกนะคะน้องอย่างแรกนะคะน้องถ้าเขาเริ่มโฆษณาว่าใช้แล้วขาวเลยใช้แล้วริ้วรอยหายเลยใช้อะไรเลยเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะ ค่ะ
หลอกน้องจะได้สเตียรอยด์มานะคะสิวจะหายทันทีแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะอยากสเตียรอยด์
ค่ะ
นะคะหรือว่าน่าจะขาวมากขาวทันทีแล้วหลังจากนั้นก็จะลอกแล้วดำไม่มีกากพาเหลือแล้วเพราะว่านางผลัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกสกินแคร์หรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยปัจจุบันนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้มองเลยนะตอนแรกมันอาจจะมาด้วยความเป็นเทรนด์พี่แต่
พอไม่มีหนังกำพร้า จ้ะ ค่ะ อืม
เราคิดว่ามันเลิกเป็นเทรนด์แล้วมันเริ่มเป็นความยั่งยืนแล้วนั่นก็คือความเป็นธรรมชาติ
ถูก
ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติมีสารสกัดจากธรรมชาติให้มากๆเนี่ยใน percentage ที่เดี๋ยวนี้เขาแข่งกันที่เปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะ
อย่างนั้นเลยเราลงลึกกันถึงขนาดนั้น
คือแบบ อย่างคุณที่เขาอยู่ข้างๆเรามาเนี่ยถ้าไม่เกิน98นี่เขาไม่ขายนะ ถ้าไม่ธรรมชาติ 98 เขาเคลมว่าเลยนะเพราะว่ามันต้องธรรมชาติ
percentage อย่างเงี้ยเหรอต้อง เอ อเอาสิ
98% ขึ้นไปอย่างตัวที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงนี่คือ
อืม
100% เต็มนะ คือธรรมชาติหมด
ประเด็นคือพออายุเข้า30มาค่ะเรากลับรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสารเคมีมันไม่
อืม
work กับเรา บางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราแก่เรามีริ้วรอยเราจะต้องใช้สารเคมีหรือสารสกัดอะไรเยอะแยะต่างๆเข้าไปซึ่งกลายเป็นว่ามันไม่ได้ช่วย
เราว่าร่างกายเราดูดซับสารเคมีมาเยอะเกินไปแล้วเว้ยใน30 ปีที่ผ่านมา
ใช่แล้วอีกอย่าง มันเหมือนมีความเชื่อว่าเฮ้ยยิ่งอายุมากก็ต้องยิ่งใช้นู่นใช้นี่มากแต่จริงๆแล้วสุดท้ายเรากลับรู้สึกว่าเราต้องเบสิกธรรมชาติมากขึ้น
อ่ะ
อ่ะ
งั้นแนะนำดีกว่าวันนี้สวัสดีตรีค่ะ
เชิญน้อง สวัสดีค่ะสวยงามจังเลยค่ะดูดี่จังเลยค่ะ
คะ ตรีเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคะคือตรีเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องหลักการแบบว่า holistic beauty
อ่ะ
คือความงามแบบองค์รวม
คือความเป็น ถูก
ที่มันต้องดูแลตั้งแต่ภายในด้วยถามว่าดูแลภายในคืออะไรกินเข้าไปเหรอคะพี่อ๋อที่ร้านเขาก็มีวิตามินให้กินนะคะแต่ไม่ใช่คือเขาหมายถึงว่ามันจะมาพร้อมทั้งแบบกลิ่นที่มันแบบช่วยปรับอารมณ์ช่วยปรับให้ผิวของเรารู้สึกผ่อนคลายสบายจากภายในออกมา
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาลงไปบนผิวที่มันจะช่วยปรับให้ผิวของเราสมดุลมากขึ้น
ต้อง
เขามีหลายลายมากถ้าเกิดใครดูกันมานานๆจะรู้ว่าเราใช้น้ำมันกับใช้โฟมตัวที่เป็น cleansing oil ของเขาบ่อยมากนะคะแล้วก็มันจะมีลายที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างปีที่แล้วเขาก็เปิดตัวลายที่เป็นชื่อเดียวกับชื่อของแบรนด์ก็คือ
อืม
3 ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง
ค่ะ
30-40 concern หลักๆเลยของทุกคนคือ aging
ค่ะ
งานแก่ <laughs> งานย้อยงานแบบริ้วงาน
งานแห้ง
อะไรอะไรก็ไม่ซึม
เออ
หรืออะไรอะไรก็ซึมหายไปหมดเลยแล้วไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
คือมันไม่พอดีอะนะก็ไลน์ที่ตรีเขาแนะนำว่าเหมาะสำหรับสาวที่อยากจะ concern เรื่อง anti aging เป็นหลักก็จะชื่อว่า aiming line
Aiming line
ใช่ก็คือ aim ว่า skin ฉันจะดีให้คิดเอาไว้ว่าอย่างนี้ว่า
เอมไปที่ริ้วนั้น
aim ไปที่ตรงนั้นนะคะซึ่ง
เอมไป
คุณคนใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา น่าสนใจจริง
ขอค่ะเราชอบมาก
เกลียดคำว่าขอค่ะ
ขอ
ไม่ให้ค่ะ
อ้าวทำไม
คือโอเคคือถ้าของตรีเนี่ยเขาก็จะมีไม่เป็นน้ำมันล้างหน้าก็จะเป็น balm ล้างหน้าอย่าง aiming มันจะเป็น
อืม
balm
ค่ะ
ถ้าเกิดใครเคยล้างหน้าด้วยสบู่มาตลอดชีวิตสบู่ที่แบบไม่เคยล้างเครื่องสำอางเอาสบู่ถูๆแล้วก็ล้างเลยนั่นแหละคือความเอจชั้นดี
โชคดีของพี่อย่างหนึ่งคือรู้จักหนังสือไว้น่ารักปะ
คือ
พี่เคยไปถ่าย
หนังสือไว้น่ารัก
<laughs> พี่เคยถ่ายหนังสือไว้น่ารัก
แหม่มพัชริดาเคยเป็นปกฉันจำได้ไว้น่ารัก
ฉันเคยไปถ่ายไว้น่ารักแล้วก็สมัยนั้นนะตอน10กว่าเว้ยก็มีช่างแต่งหน้าแล้วก็ถามว่านี่ใช้อะไรล้างหน้าคะใช้สบู่ค่ะเนี่ยหน้ามันถึงเป็นอย่างเงี้ยฉัน10กว่าเองอะ
โกรธโกรธ
แต่หลังจากนั้นบุญบาปคือพี่ไม่ใช้สบู่ก้อนล้างหน้าอีกเลย
อีกเลยเลิกเลย
อีกเลยเว้ย
คือสบู่ก้อนน่ะมันทำได้เพราะจริงๆอ่ะเขาก็มีสบู่ก้อนแต่มันต้องไม่ใช่สบู่ก้อนที่ฟอกตัวแกเข้าใจใช่ปะ
ไว้ล้างมือเหรอที่ฉันไว้ล้างมือ
คือโอเค
สบู่ล้างหน้าก็คือสบู่ล้างหน้า
ต่อให้คุณทาแค่กันแดดคุณก็ต้องใช้ balm หรือใช้ oil ในการล้างเพราะว่าไอ้ตัวกันแดดเนี่ยค่ะมันมีคุณสมบัติในการเกาะผิว
ค่ะ ขอค่ะ
คุณคนนี้คือดีมากคือมันเกาะผิวจริงๆนะแล้วมันใช้สบู่เฉยๆหรือว่าใช้น้ำเฉยๆล้างไม่ออกต่อให้เราไม่มี
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
makeup หรือไม่มี base ไม่มี BBCC อะไรก็ตามอ่ะต้องใช้ balm อย่างเงี้ยหรือว่า oil ล้างหน้าสาเหตุที่ตรีเนี่ยเขาใช้น้ำมันหรือว่าใช้น้ำมันที่มาในรูปแบบของ
เออถูก
balm เป็นหลักอ่ะพี่เพราะว่าหนูได้ไปทุ่งชาเขียวของเขามา
ค่ะ เฮ้ยเราอยากไปทุ่งชาเขียวอ่ะ
หนูไปที่ญี่ปุ่นไปบุกทุ่งชาเขียวของเขามาเขาใช้น้ำมันของเมล็ดชาเขียวนางเป็นลูกเล็กมากแล้วนางจะได้จากเม็ดนั้นอะแค่เท่าไหร่
เราอยากไปทุ่งชาเขียว
0.0 เท่าไหร่น้อยมากอะ
คือถ้าออกมาจากเม็ดนั้นแล้วเป็นน้ำที่มันไม่ได้เยอะหรอก
คือเล็กมากแล้วนางต้องลงไปเก็บกันเว้ยคือไม่ใช่แบบสามารถพลิกแบบให้ถือตะกร้าแล้วแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ควาน
ไม่ได้นางต้อง ลงไปในช่องแล้วก็ต้องไปเก็บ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 ในเฉพาะหน้าแค่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าบางทีน้ำมันล้างหน้านางจะหมดนางทำไม่ทัน <laughs> เพราะเมล็ดชาเขียวนางหมด
เราเริ่มไปที่ว่าการควานนั้นไม่ทันจริงๆอาวาง
เย้ จริง จริงๆคือเขาก็คือน้ำมันตัวเนี้ยรวมถึงน้ำมันตัวอื่นๆคือเขาเด่นเรื่อง essential oil เรื่องของการเอาน้ำมันต่างๆเนี่ยมาผสมรวมตัวกันให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณคนล่าสุดคนนี้คุณ Aiming Facial Oil Essence เนี่ยมันก็เลยบริสุทธิ์ 100% ข้อแรกนะคะคือแบบ 100% เป็นแบบธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างนี้เลยอะ
นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากแล้วพี่พูดจริงๆตอนที่พี่อายุ น้อยๆกว่านี้พี่ไม่เคย
สมัยก่อนเราไม่มีน้ำมันให้ใช้เนอะ
พี่ใช้ไม่ได้แต่ว่า
เพราะพี่หน้ามันไปเหรอ
ไม่คือเหมือนกับว่าเรา
ความเข้าใจที่ผิดอันนี้เป็นมนุษย์ที่มีความเข้าใจที่ผิด
ใช่ ถูกเนี่ยคือเราคิดว่าเราใช้ไม่ได้
หลายคนนะคะที่หน้ามันอย่างเมย์เองอะก่อนหน้านี้คือคิดมาตลอดว่าฉันไม่ควรใช้อะไรที่มีน้ำมันฉันไม่ควรใช้อะไรที่มีน้ำมันฉันไม่
ถูก เราจะคิดอย่างนั้น
จะไม่ใช้จะไม่ใช้จะไม่ใช้แต่ร่างกายฉลาดอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้พอเรายิ่งไปทำให้เขาแห้งเท่าไหร่เขาจะยิ่งผลิตขึ้นมาแทนไงพี่เขาจะสร้างสรรค์ความดีให้หน้าเรามันเป็นพิเศษ
ถูก แล้วบางที
ยิ่งถ้าเราเช็ดด้วยแอลกอฮอล์เข้าไปเพื่อให้แห้งให้แห้งให้แห้งนางจะผลักออกมาเพื่อแสดงแสนยานุภาพว่ากูทำได้
อ่ะ
<laughs> จริงๆคือจริงๆแล้วนะคะตัวนี้โอเควิธีการใช้ของเขาเนี่ยเขาสามารถใช้ได้หลายแบบปกติเวลาเรานึกถึง oil สำหรับคนที่ beauty savvy หน่อยคือเป็นชอบเรื่อง
หอมมาก ค่ะ
beauty เนี่ยจะคิดว่า oil เนี่ยมันเอาไว้ตบท้ายคือไว้เป็นสิ่งสุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายเพราะว่า oil มันส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะทำให้อย่างอื่นเนี่ยไม่ซึมลงไปแล้ว
อ่ะคนจะคิดอย่างนั้น
เพราะ oil กับน้ำส่วนใหญ่เรารู้กันว่าเขาแยกกันถูกไหมคะ
ถูกถูก
คือหลายๆคนเนี่ยจะชอบคิดว่าสิ่งนี้ <coughs> อ๋อให้มาทาเป็นตัวสุดท้ายแน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไม
อย่าคิดแบบนั้นคือเขาสามารถใช้ได้2แบบคือวิธีการโอเค skincare ของตรีอะถ้ามา1ลายเนี่ยมันจะเริ่มจากการใช้ cleanser ในแบบของเขาไม่ว่าจะเป็น balm เป็น oil อะไรใช่ไหมพี่เสร็จแล้วนางก็จะมีงานสบู่หรืองานโฟมซึ่งเอมมิ่งเนี่ยจะเป็นสบู่ก้อนที่แอบอยู่ในนี้แกะให้ดูสบู่ก้อนนี้ฟอกหน้าได้
จ้ะ อือหือ อันนี้เป็นสบู่ก้อนที่ไว้ล้างหน้าให้ใช้
อันนี้ให้ ไว้ล้างหน้าธรรมชาติ 100% นะคะไม่อยากแกะออกมาเพราะว่าชอบเดี๋ยวจะเอากลับบ้านเอา
อ้าว
ชั่วไหมล่ะให้ทาย
เราเอาน้ำมัน
มันดีมันดีมันดีเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยปกติจริงๆก่อนจะมีเจ้าต
เซรั่มต่างัโลชั่นต่างๆ
วเนี้ย คุณ Oil Essence เนี่ยเขาจะเริ่มจากโลชั่นเขาไม่เรียกโทนเนอร์ตรีเขาจะเรียกเป็นโลชั่นมันจะเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ยโทนเนอร์เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะไม่ใช่การแบบเช็ดเพื่อให้ผิวเอียดอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันเป็นการเหมือนเตรียม
ซึ่งคนส่วนใหญ่พยายามจะให้เอียดให้ได้ต้องงานเอียด
ต้องการให้เอียด ซึ่งความเอียดนั่นคือผิดเอียดมีไว้กับจาน ถ้าหน้าน้องเหมือนจานเรื่องของน้องพี่ไม่ติด จริงๆแล้วอันเนี้ยเวลาใช้อ่ะเราบีบใส่สำลีใช่ไหมพี่แล้วส่วนตัว
สำลีเขาดีมาก ที่สุด
แล้วหมด <laughs> ต้องรีบสำลีนะก็ cotton นางหมดต้องรีบ
สำลีดีมาก ถ้าเจอให้ซื้อ
บีบใช่ป่ะแล้วเราอ่ะจะเป็นคนที่เราจำได้เลยว่าเทรนเนอร์ของตรีอ่ะเขาจะให้เหมือนแบบแปะทิ้งไว้อ่ะคือซับลงไปเพื่อให้มันแบบ
ใช่ใช่
prep ผิวสิ่งนี้มีไว้เพื่อให้หลังจากที่เราใช้อะไรต่อไปมันจะซึมได้ดีนะคะก็ตัวนี้เสร็จแล้วปกติก็จะไปทางนี้แล้วก็คือเริ่ม
อืม อีหมอก
จากเบาไปหนักหนักหนักขึ้นไปเรื่อยๆแต่คุณคนนี้เข้ามาเสริมในลักษณะที่สามารถเป็น
มาค่อยๆหนัก
pre serum ก็คือให้ใช้ก่อนโลชั่นตัวนี้แปลกปะ
ๆซึ่งเราไม่แปลกสำหรับเรานะถ้า40แล้วจะไม่รู้สึกแปลกกับคำว่า pre serum เขามาปรับ
คือเขาบอกว่าถ้าใช้เป็น pre serum เนี่ยมันจะช่วยเรื่องริ้วรอย
อ่า ค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่องแบบคือทำให้ผิวหน้าไม่แห้งกร้านอะ
ใช่
สองปั๊มเขาบอกว่าง่ายที่สุดไม่อยากบีบเลยเสียดายของ <laughs> สองปั๊มนะคะแล้วก็วิธีการใช้น้ำมันที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่บีบมาสองปั๊มสาดโครมนางจีกองอยู่ข้างบนนางจีไม่ไปไหนต่อให้นางจะธรรมชาติ
ค่ะ
100% หรืออะไรก็ตามชีเป็นน้ำมัน
อ่า
สิ่งที่ต้องทำคือ warm ค่ะ warm จนเขาเป็นแบบอุ่นเป็นผิวเราแล้วก็
อุณหภูมิอะเนาะ
กด วิธีการกดนะคะคุณผู้ชมคะกดรอบๆแบบนี้เพื่อยกนะคะกดบนล่างด้านตรงไหนที่มันอยู่อย่างนี้นะคะคอซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีแบบนี้นะคะจะดี
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยอย่างที่บอกเอาคุณคนนี้ใส่สำลีก็ประมาณ2ปั๊มเหมือนกัน 2-3 ปั๊มแล้วก็เอาสำลีเนี่ย press กดลงไปมันก็จะทำให้เจ้าตัวไอ oil essence เนี่ยมันยิ่งซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของความแห้งกร้านความริ้วรอยอะไรต่างๆ
ใช่ แต่อย่างที่บอกคือด้วยความที่เขาเป็น holistic ก็คือองค์รวมก่อนจะใช้ดมเขานิดนึงเขามีกลิ่นมาที่จะช่วยให้เราแบบว่า
เขามีท่านะเขามีท่า
แล้วเหรอ
ต้องทำให้สวย <laughs> เราจะสวยเราจะสวยเราจะสวย
เหมือนอยู่สปา เวลาเราใช้เราจะเหมือนอยู่สปาแต่ประเด็นคือกลิ่นเหล่านี้เขาจะเริ่มจากว่าไม่ใช่แค่ผิวเราที่เครียดไม่ใช่แค่ตัวเราที่ผิวเราก็เครียดด้วยเพราะฉะนั้นกลิ่นทั้งหลายเนี่ยมันช่วยมาบำบัดมันจะเริ่มให้เราแบบว่า
ใช่ใช่ ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
คือเขาบอกว่าพอเราผ่อนคลายปั๊บอะเราจะได้รับคุณประโยชน์ของสิ่งที่เราใช้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
ทีนี้เปลี่ยนกันคุณคนนี้เก๋คุณคนนี้เก๋คุณคนนี้อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได
อยู่ข้างหลังก็ได้้
อันนี้ถ้าเกิดใครเป็นคนที่หน้ามันหน้าไม่ค่อยสมดุลอันนี้ไม่สมดุลค่อนมาทางค่อนข้างมัน
ค่ะ
เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะก็จะช่วยคือก็ทำเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือเช็ดคุณคนนี้ก่อนใช่ไหมคะซับตึ้งๆอันนี้ก็เหมือนกัน2ปั๊ม แล้วก็เพรสลงไป
เขาบอกว่าเขาช่วยปรับระดับให้อยู่ในระดับของน้ำมันธรรมชาติของผิวหน้านั่นก็คือมันคือผิวหน้าเราจะมีน้ำมันในหน้าที่สมดุล
คือเขาบอกว่าโมเลกุลมันพอดีพอดีกับแบบความมันของหน้าเราน้ำมันในตามธรรมชาติในผิวของเราเพราะฉะนั้นเวลาการซึมหรือการอะไรมันจะไปแบบช่วยทดแทนได้อย่างพอดีบางทีน้ำมันบางอย่างมันไม่เข้ากันกับผิวอะพี่
ถูกถูก
คือใช้ไปมันก็กองอยู่ข้างบนแล้วหรือไม่ดีอุดตันไปอีกอะไรเงี้ยนะคะอยากให้ไปลองดูต่อจากนั้นก็คือสามารถมีคนถามอีกคนที่ถามคือมันดีอะค่ะฟังดูแล้วดีแห้งกร้านก็แห้งมันก็มันใช้ทั้งสองที่เลยได้ไหมคะเขาบอกว่าได้แต่แค่ว่า1ปั๊ม1ปั๊ม
ถูกต้อง นะ ก็ลดจำนวนลงนิดนึง
ชะนีก็อย่าบ้าคลั่ง2ปั๊ม2 รู้ว่ามีตังแต่ว่า
นะ
นะ
คือ pre-serum สำคัญมากจริงเพราะว่าสำหรับคนอายุ 40อะค่ะโดยที่เราไปเจอมลพิษมลภาวะความเครียดจากการงานความเครียดจากนู่นจากนี่ผิวหน้าเราก่อนที่เราจะบำรุงอะไรก็แล้วแต่เราต้องปรับสภาพมันให้พร้อมก่อน
คือจริงๆแล้ววันนี้อย่างหนึ่งที่อยากจะให้คิดเลยนะคือไม่ว่าคุณจะใช้ตรีหรือใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะเราเข้าใจว่านี่คือสปอนเซอร์ของเราแต่ว่าเราก็อยากจะบอกว่าทิปส์เนี้ยมันสามารถใช้ได้จริงกับไม่ว่าคุณจะใช้สกินแคร์อะไรอยู่แต่แค่ว่าเราสองคนน่ะอยากแนะนำคุณคนนี้เป็นพิเศษเราก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าตัวโมเมเองอ่ะใช้ตรีมาครบทุกไลน์นะเรา
อืม อืมอืม ใช่ถูก ถูก พอเขาดีจริงๆ
prefer aiming มากที่สุดเพราะเรา age แล้ว <laughs> ช่วงก่อนที่เราเจอตรีใหม่ๆเมื่อ5ปีแล้วใช่ไหมคะ5ปีฉลอง5ปีใช่ไหมคะ
happy
5ปีมาเนี่ยเราเริ่มจากอุ้ย basic เอาล้างหน้าด้วยน้ำมันขวดตอนนี้มันเอาไม่อยู่แล้ว มันต้องดึงแล้ว
<laughs> จริงๆ
ก็อยากให้ไปลองดูนะคะก็ไปกันได้ที่เคาน์เตอร์ตรีทุกสาขาเลยแล้วก็ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดบูติกใหม่ด้วยเนาะที่เซ็นทรัลเวิลด์ใหญ่เอะอะมีสปาอะไรเธอ
ค่ะ ต้องการสปา
สปาเขาฉันขอถ้าทุนทรัพย์ไหวให้ไปเลยไปเลย
ชั้นไหนยังไงคะ
ชั้น G ชั้นหนึ่งใช่ไหมคะเขาเรียกชั้นหนึ่งเนาะเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้ๆแบบไม่ไกลจากท็อปช็อปมากอะไรประมาณนี้พี่คือสปาแบบ เซนมากแล้วคือญี่ปุ่นมา
เจอกัน
train เองจริงจังมาก
เจอกัน
ขอบอกว่าเป็นสิ่งที่สบายที่สุดอ่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของผิวหน้าแล้วผู้หญิงวัย 30-40 ก็ต้องจบกันที่ผมด้วยนิดนึง
ค่ะ วาย
เธอมันจะร่วงนะแล้วผู้หญิงวัย 3
มันจะล่วงนะ
ไม่แล้วผู้หญิงในวัย 30-40 ฉันพูดเลยมันก็จะเกิดการท้องเกิดขึ้นนึกออกปะ
เกิดการท้องเกิดขึ้นพี่ฉันพูดจาอะไรพี่ลึกเหมือนกันเนอะฉันเพิ่งรู้
คือมันก็จะแต่งงานแล้วมันก็จะมีบุตรซึ่งมันก็จะทำให้แบบมันอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาผู้หญิงวัยนี้ก็คือผมมันก็จะร่วงผมจากที่เคยหนามันก็จะบาง
ผมร่วง คือพี่ดูแลยังไง
ก็ต้องดูแลแบบองค์รวมเหมือนกันต้องดูแลจากเรื่องการกินพักผ่อนให้เพียงพอนอนสำคัญมากนะจริงๆแล้วถ้าคนผมร่วงเขาบอกว่าจริงๆสิ่งที่แก้ได้อันแรกเลย
เร็วที่สุด
นอน3 ทุ่ม โหดปะ
ป่านนั้นโทรศัพท์ยังคามืออยู่เลยอ่ะ
ใช่ไงซึ่งเราทำไม่ได้
คามือไปจนถึงตีสองด้วยนะที่สำคัญอ่ะ
หรอกแต่ว่าก็คือต้องนอนให้เร็ว
ไอ้นอนเร็วเนี่ยมันช่วยทั้งผมทั้ง skin จริงๆนะ
ทุกอย่างแต่จริงๆแล้วคือสำคัญมากสำหรับผมแล้วก็ทานอาหารที่มันมีประโยชน์ในการบำรุงผิวเล็บผมอะไรต่างๆก็ต้องดูเพราะว่ามันจะร่วงจริงเธอมันจะน่าตกใจเลยแหละ
โอเมก้า 3 blah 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 ต่างๆ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเริ่มบาง
เออจริงๆเพราะฉะนั้น
เท่เป็นพิเศษแล้วก็จะเริ่ม
เริ่มไป
เถิกคือจริงๆแล้วนะลงทุนอะไรดีที่สุดคือลงทุนกับตัวเองลงทุนกับแบบสุขภาพ
จริง จริง
ลงทุนกับหนังหน้า อะไรเงี้ย
จริง ดี
ผม
เริ่มเลยดูจบแล้วซื้อก่อน
อุ้ยขายเก่งอ่ะเราก็ขอบคุณตรีนะคะฉันชอบการที่ฉันไหว้ผลิตภัณฑ์ <laughs> ขอบคุณคุณลูกค้า
เราจริงจังเราจริงจัง
นะคะที่มาให้เราได้ลองกันคือจริงๆแล้วเราก็ใช้กันมาแล้วแหละงานนั่นแหละที่ไปนั่งเจอกันนั่นแหละ
อ่ะ ใช่ ใช่เราใช้ของเขามาจริงๆเราถึงได้พูดกันนะคะ
นะ ก็ไปลองดูนะคะที่ตรีค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะหา topic ให้พี่หน่อยได้ไหมบอกมาหน่อยว่าอยากรู้เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีสถานการณ์อะไรหรือใครที่จริงๆแล้วเนี่ยดูแลผิวจนแบบภูมิใจในความแบบเปล่งปลั่งของตัวเองในวัย
เออ
30-40 ก็บอกได้ว่าทำ
ฉัน และฉันแนะนำ
ขายเก่ง
ขายเก่งอ่ะเลิกเลิก
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะใครเก่งจริงวะพี่ใครวะใครเก่งเก่ง
สวัสดีค่ะ